เจ้าเสร็จแล้วเย่ โอ้ยเลยผมปากปาก เจ้านะครับจะไปลืมนะครับ กินข้าวกินอย่างก่อนเนาะก่อนออกไปทำงานนะครับแต่ว่าที่เห็นเนี่ยจะได้ไปดูวิธีการทำกันนะครับ อร่อย สวัสดีครับสวัสดีเจ้านี้นะครับวันนี้เราจะมาทำของกินนะครับ ก่อนไปทำงานเนาะนะครับอาหารเช้านั่นเองนะครับก็มีไปเยอะนะครับก็จะมีขนมปังนะครับมีทูน่านะฮะ มี ผักนะครับเนี่ยช่วงนี้ผักถูกมากนะครับเพราะว่าคนเชียงใหม่กำลังฮิตปลูกผักกันนะครับปลูกเองก็ไม่ได้ปลูกครับซื้อเป็นมาล้วนๆเลยนะครับแล้วก็มะเขือเทศหั่นแว่นๆแบบนี้นะครับทำแซนด์วิชง่ายๆนะครับส่วนปลาทูน่านี่นะครับก็เป็นปลาทูน่าที่เหลือมาจากการทำ live stream นะครับผมที่ทำแกงเลียงนะครับใจปลาทูน่าเปอร์เซ็นต์นะครับใจไปครึ่งหนึ่งนะครับแล้วมันก็ยังเหลืออีกครึ่งหนึ่งนะครับเป็นครอบครัวที่ประหยัดนะครับจับกัดจำเคียนะครับก็เลยจะต้อง
บ่มีตังค์นั่นเอง
แบ่งนะครับออกมากินนะครับเนาะนะครับปลาทูน่านี่ก็แพงอยู่พอสมควรนะครับกระป๋องเท่าไหร่เนี่ย
40-50 ก่อนนะ
ครับแล้วก็นี่ครับ
ประมาณ 50 กว่าบาท
เอา มายองเนสนะครับ ครีมสลัดก็ได้ครับคือเอาที่เพื่อนๆมีเนาะนะครับเอาออกให้มันแบบหวานๆมันๆหน่อยนะฮะ แล้วก็คลุกเคล้าคลุกเคล้านะครับให้มันฉ่ำๆนะฮะ แต่กี้มันแห้งเนาะนะครับเอาสเปซเอามายองเนสเอาน้ำสลัดครีมนะใส่เข้าไปเลยนะครับที่ใกล้ตัวครับใส่ไปเลยครับ แต่ถ้าแบบใกล้ตัวก็จำเป็นต้องได้ซื้อแล้วครับ นี่ คลุกเคล้านะครับ นี่ขนมปังนี่เป็นขนมปังที่ทำเองนะฮะ เป็นขนมปังผักเคล มีสีเขียวนี่คือสีของผักเคลนะครับ อ่านออกเสียงถูกเนาะนี่8 บาทเลย เอาใส่เลยนะครับ นี่ทาเข้าไป นี่ มีอะไรก็ทาไปทาเข้าไปนะครับชอบกินแบบไหนก็ทาไป ไม่ต้องแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเพราะว่ากินกัน2คน แบบเต็มๆแบบนี้เลยนะครับ ซื้อเปิ้ลกินเกาะ แล้วตามก็20อะครับเนาะ ที่เหลือๆนี่ก็แบ่งกินกันเองครับแบ่งกินกันเอง ใส่ไปเลยนะครับผักไม้ให้เครือผักไม้ไส้เครืออย่างก็ใส่ไปนะครับ ตัดเป็นชิ้นๆจะได้ง่ายในการโปะนะครับ นี่ ใส่ไป เราก็ไม่ค่อยชอบกินมะเขือส้มนะอันนี้ก็ยัดเยียดให้พี่แอนไปเลยนะครับ เสร็จไปแล้วนะครับ1ชิ้นนะครับให้เก๋ไก่สไลเดอร์ด้วยการปะอันนี้นะครับนำเสนอด้วยความสวยงาม เราก็ decorate นะครับ เสร็จแล้วนะครับ1ชิ้นนี่ โอเคนะครับ ก็ง่ายๆนะครับสำหรับอาหารเช้านะครับทุกๆคนนะอย่าลืมเลยนะครับทานข้าวเช้าเป็นหลักก่อนนะครับผมส่วนใครจะลดความอ้วนนะครับ ให้เบามื้อเย็นนะครับลงนะครับนี่ก็เช้ามาก็ได้แค่นี้นะครับก็อยู่ท้องแล้วนะครับ 10:30 นก็เจอกันใหม่ในห้องครัวนะครับผมสำหรับทุกๆวันนะครับอย่างเราถึงกินข้าวเที่ยงตอน 10:30 นก็คือว่าเราประกอบอาชีพเป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับเวลาจะไม่ค่อยมีนะครับเราต้องชิงจังหวะรับประทานอาหารก่อนลูกค้านะครับฉะนั้นแล้วถ้าว่า กินเวลาตรงกับลูกค้าแล้วเราจะทำงานได้แบบเต็มที่เพราะเราหิวนะครับอย่างไรเจ้านี้นะครับขอฝาก ขนมปังแซนด์วิชแบบง่ายๆก่อนนะครับแล้วค่อยเจอกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์ก่อนนะครับโย